ของจังหวัดลำปางครับทางองคมนตรีนะครับได้เดินทางมาติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในพื้นที่ของจังหวัดลำปางครับ นายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะนะครับท่านเองได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ของจังหวัดลำปางครับณโครงการปรับปรุงก่อสร้างฝายนาม่วงพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่ม และโครงการฝายแม่อางบ้านน้ำล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับโดยมีนายชัชวาลชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและราษฎรในพื้นที่โครงการร่วมให้การต้อนรับ
โดยโครงการปรับปรุงก่อสร้างฝายนาม่วงพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มมีลักษณะเป็นฝายคอนกรีตความยาว สิบห้า เมตร ความสูงสันฝาย สาม เมตรค่ะดำเนินการก่อสร้างโดยโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่สองเนื่องจากราษฎรในพื้นที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งให้กับราษฎรสามหมู่บ้าน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนและประชากรรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน
จากนั้นองคมนตรีและคณะนะครับได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการฝายแม่อางบ้านน้ำล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับที่เป็นโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนราษฎรที่ขาดแคลนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรในพื้นที่ให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคการเกษตรครับครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่จำนวน ห้าร้อย ครัวเรือนประชากร หนึ่งพันห้าร้อย คนครับทำให้ราษฎรนะครับราษฎรในพื้นที่ครับในเขตโครงการนี้ครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ